สบายดีทุกคนมื้อนี้ลาวบรรณาจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนเนาะที่ว่าเก็บหมากไฟ เอ่อเบิ่งอันผู้สาวเก็บหมากไฟเนาะทุกคน ไปไปเบิ่งนำกัน เรื่องเล่าวจะเป็นอะไรให้ทุกคนติดตามชมเบิ่งนำกันเนาะ ไปกันเลย
ต้องหิวเลยไอ้ เอาไป
เอาทุกคน เบิ่งผู้สาวเก็บหมากไฟโอ้หมากไฟลายคักเนาะเบิ่งไว้
เศร้าไล่เลยเนาะ
อ่า หมากไฟกำลังสุกเด้อทุกคน ผู้ใดอยากกินละคอมเมนต์มาเด้อ ลาวบ้านนาจะฝากไปให้กินเด้อทุกคน
เอาเอา
หมอจะเต็มกระตาเลยเด้อ อุ่นลายคักเนาะทุกคน
ห้อย เจ็บไหมห้อยอ่ะยังโยนเท่านั้นก็
หมากไฟเป็นตานาแซบคักเนาะ
อืมทิมลงเนาะ มันโยนทิม
มันเอาบนงาเข้าให้มันหน่อยมันสุกไล่แล้วนะมัน
นี่เนาะนี่เนาะ
สองสาวน่ะก็ดูมันคักเนาะเก็บโอ้หมอจะเต็มแล้วเนี่ย หลายเติบละ นี่ก็โมจะเต็มละนี่ก็โมจะเต็มละ
เอาผู้ขึ้นเนี่ยเหรอ เอ้ย
โอน บ่าวผู้ขึ้นหุ่น อยู่เทิงหุ่นเนาะ
บ่เอาห้านี่ก่อนนะนี่ทำมันเยอะ
กุกน้อยลาเลยเป็นไร่เลย
ปล่อยปลาลุ่มมาพี่คนเพราะว่ามันล้นหมดเราเอาก็ที่บอกไล่เจ้าว่า
หลายเติบเนาะ
เออกุกน้อยลาเลยเป็นไร่เลย
กกน้อยกกต่ำเป็นหมากลาย พอนำพอ
อยากได้เชียร์เรามาข้อเอาเด้อ เอาเอา
พุ่นมันเด้
เอาเนาะจ้องไหมซึ่งบอก
ก่อนจ้องนั่นนี่นี่
เอาเอา
อะไรแล้ว
เอา
แกนหัก
เอา อืม เนี่ยเนี่ย น่ะ เอาอีกหนึ่ง
ว่าพี่ไก่ปลาพามาเก็บเนาะ เงินน้ำมือเนาะ
ตกแก้
ปลากาปลาขึ้นเนาะ
เอา ไม่
อันบง
โอ้สนุกสนุก หลายคนเก็บนำกัน บัวบะบัวบะ
มันไล่คนเนี่ยหมดเลยเนี่ย
มันหนึ่งก็เต็มแล้ว
ไล่ทำไหน
<laughs>
ไปบ้านนา
หกเจ็ดคนเนาะทุกคน
ไว้อันนั้นก็
เก็บน้ำกินน้ำ ก็ยังบ่หมด
เราต้องเอางานนี่นะคน
วันนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ไล่ดีนะ
ได้ค่ะค่ะ
เบิ้งก็บ่มืด
เพิ่ง
มันที่หักทั้งเกาะ
ระวังเลย นั่นนะ นี่
เออบัดนึง
บ่คือไม่เลือกกับพอ
กินนำกันเด้อทุกคนเบิ่งเป็นตาหน้าแซ่บคักเด้อหมักไฟนะเพิ่นกินแล้วยุ่มยะยุ่มยะแล้วโอ้แซ่บคักอร่อย
กินนำกันเด้อแซ่บแซ่บ
ให้หน่อยนะเรา คือเลย
แซ่บได้
เอาพุ่นบักลายๆอยู่เทิงพุ่นน่ะ
เอาไปเอ้ย
ลายๆผู้สาวอีกกินหมาก
พ่อเลยโทรบอก
เต้ากินก็เต้าย่อง
เด้อหมักไฟเด้อทุกคน แซ่บ
แซ่บว่า
แซ่บคัก
เนี่ยย่องมาแซ่บ
ของมึง
เด้อผู้สาวจะกินแซ่บคักเด้อทุกคน
มาเด้อให้ใจ
แซ่บบ้านดี
อืม หวานดีอร่อยนี่นะ คักขนาด
ใส่อยากกินแต่เบิ้ง
โอ้